ตอนนี้ทีมงาน AWAKE Media นะครับโดยเพจเล่ากีฬาของเรามาอยู่กันที่สนามช้าง อินเตอร์เนชั่นแนล เซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ซึ่งเป็นการจัดงาน MotoGP รายการ โอ อาร์ Thailand กลางปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นงานที่เชื่อว่าแฟนๆชาวไทยนะครับเฝ้ารอที่จะได้เชียร์บรรดานักบิดที่เป็นขวัญใจนะครับกันแบบชิดติดขอบสนาม แต่ก่อนที่จะไปลุ้นเรื่องของผลการแข่งขันนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมเรื่องของบูธเรื่องของกิจกรรมบริเวณด้านหน้าสนามกันก่อนเลยครับ ตามมาเลยครับผม มาต่อกันที่บูธของค่าย Honda นะครับที่ค่ายนี้มีการจัดแสดงรถแข่งคันจริงของมาร์ค มาเกสครับที่เมื่อแข่งได้แชมป์ครั้งแรกและก็สมัยที่แปดนะครับรวมถึงยังมีรถของก้องสมเกียรติจันทรานะครับที่เป็นนักบิดชาวไทยที่เรียกว่าได้รับความสนใจจากแฟนๆชาวไทยเป็นอย่างมากและที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับก็มีการจัดแสดงรถของน้องก้องทัชกรบัวศรีนะครับในรุ่นของ Moto ทรี ที่ได้รับสิทธิ์ wild card มาร่วมการแข่งขันในสนามสนามนี้ด้วยและนอกจากนี้เองนะครับในบูธของค่าย Honda ก็ยังมีการจัดกิจกรรมนะครับเพื่อที่จะมอบของรางวัลให้กับแฟนๆได้ถือติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยครับ และที่เห็นต่อแถวกันยาวขนาดนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นความฮอตของก้องสมเกียรติจันทราครับที่บรรดาแฟนๆนะครับมารอต่อแถวเพื่อที่จะขอลายเซ็นจากนักบิดขวัญใจของเขากันครับ และสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับถือว่าคู่กันสำหรับงาน MotoGP เลยก็คงจะเป็นเหล่าบรรดาสาวๆพริตตี้ครับซึ่งนอกจากจะมาให้ข้อมูลเรื่องของยานยนต์และผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้วนะครับสิ่งสำคัญก็คือการสร้างสีสันให้กับผู้ที่มาร่วมงานนะครับผมเรียกว่าสนุกสนานกันอย่างเต็มที่ก่อนที่จะไปร่วมลุ้นเรื่องของผลการแข่งขัน MotoGP ครับ สำหรับแฟนๆที่ชื่นชอบเรื่องของความเร็วหรือกีฬามอเตอร์สปอร์ตนะครับก็ไม่ควรพลาดกับงาน MotoGP สองพันยี่สิบสาม นะครับอย่าลืมส่งกำลังใจส่งแรงเชียร์นะครับให้กับบรรดานักบิดที่ตัวเองชื่นชอบโดยเฉพาะกับนักบิดชาวไทยที่ลงแข่งขันในครั้งนี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อาจจะพลาดไม่ได้เข้าไปชมในสนามสามารถที่จะติดตามการแข่งขันสดๆได้นะครับผ่านจอขนาดใหญ่ที่แต่ละบูธจัดเตรียมไว้ให้บริเวณด้านหน้าสนามเลยครับ